คือสิ่งที่เราพยายามมา สิบห้า นาที
อืม
เป็นไงทุกคนน่ากินไหม
มันไม่น่ากินเพราะว่ามันเหนียวในบางด้วย
เราจะมาชิมกัน
ส่งไปที่ไลน์ให้แม่ แล้วก็ปิดแสงได้แล้วมันแสงจ้าเกินไปแล้ว แสงจ้าเกินไป
ได้แต่น้ำแข็งอะบอกเลย อืม อร่อยมาก เรามาทำตามนะคะ ใช้นมฟรีแลคโตส ใช้ช็อกโกแลตทีพอต แล้วก็ใช้ผงโอวัลติน เข้มข้นอร่อยดีค่ะทุกคน ส่วนส่วนผสมเอาไปเดากันเองนะคะ อือฮึ Goodbye, see you again.